อ๋อถ้าเลี้ยวก็ถ้าเลี้ยวปัดปัดไปไปขวาก็ด้านขวาถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวปัดไปซ้าย
ถ้ามือซ้ายไปข้างหน้าถ้าแบบว่ามือขวาไปข้างหลัง แต่ถ้าพี่อยากเลี้ยวถ้าจะตรงไปแล้วก็เลี้ยวพี่ก็ต้องกาง
อ๋อ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ การผ่านยังไม่ได้เรื่องคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะโบกำลังอยู่ในบูธของการช่วยเหลือหุ่นยนต์ตัวนี้ให้ออกจากเขาวงกตให้ได้นะคะเดี๋ยวมาดูภารกิจกันว่าโบจะพามันออกไปได้หรือเปล่าแต่ว่าน้องคะ ช่วยช่วยนิดนึงค่ะคือว่ามันทำงานยังไงนะคะ บังคับ
ไอ้กล้องตัวนี้ค่ะมันจะ
จับเซ็นเซอร์เรา
กระจายแสงอินฟราเรดมาจับจับตัวเรา
ตัวเรานี่ตอนนี้โบอยู่ในจอมอนิเตอร์แล้วนะคะ
ก็จะสแกนที่แล้วก็จับเป็นโครงร่างมนุษย์ แล้วก็มันก็จะควบคุม
ค่ะ
ด้วยมือซ้าย
มือซ้ายเท่านั้นนะคะ โดยวิธีการก็คือว่าถ้าเราเอามือ
เอามือขึ้น
มือขึ้นมันจะตรงแล้วถ้าเกิดเอามือลงมันจะถอยหลัง แล้วถ้าจะเลี้ยวก็คือจะต้อง
เอามือทางนี้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายค่ะเอามือทางนี้เลี้ยวขวา
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับเรียกเรียกได้ว่านะคะน้องๆนะคะแล้วก็อาจารย์นะคะที่เข้าประกวดในโครงการนี้นะคะของสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะซึ่งมีหัวข้อว่าเป็นเรื่องของภาควิชาชีวภาพและทีมนี้ได้ที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะอาจารย์ด้วยนะคะนี่มาจากโรงเรียนอะไรกันคะอาจารย์
โรงเรียนสัมมาสิกขาศรีสะอโศกจังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเดินทางมาถึงที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
วันนี้มีโครงการแล้วก็ไอเดียดีๆด้วยนะคะวันนี้อาจารย์พาน้องๆสามคนเท่านั้นเหรอคะในทีมนี้
อ๋อในทีมเขาให้สามคนครับ ประเภททีม
ประเภททีมให้จำกัดว่าสามคนเท่านั้นด้วยโอ้โห สามคนเดี๋ยวขออนุญาตหันไปถามน้องๆนะคะ น้องๆขาชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยชื่อเล่น
ชื่อปอฝ้ายค่ะ
อะไรนะ
ปอฝ้ายค่ะ
ปอฝ้ายนึกว่าปอยฝ้ายอ่ะปอฝ้าย
ชื่อหญิงค่ะ
น้องหญิงแล้วก็
กระถินค่ะ
กระถิน น้องกระถิน น้องกระถิน น้องหญิงแล้วก็น้องปอฝ้ายนะคะ น้องๆคะเริ่มแรกเลยไอเดียของการที่น้องคิดว่าจะต้องมีการประกวด ในภาคของภาควิชาชีวภาพหัวข้อนี้น้องเลือกเรื่องอะไรคะ
การเปรียบเทียบผลผลิตของข้าวเจ้าหอมนิลในการใช้ปุ๋ย เก้า ชนิดในพื้นที่นาปรังในเขตพื้นที่ศีรษะอโศกค่ะ
จะหลับอยู่โอ้โห ยาวมาก แล้วอะไรทำให้เราเกิดไอเดียในการที่เราจะคิดในเรื่องของเพิ่มผลผลิต
ก็
ของข้าวเจ้าเอ่ย
ปกติข้าวเจ้าหอมนิลจะนิยมปลูกกันในภาคกลางค่ะ เพราะว่าภาคกลางจะเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์มีดินปากตะกอนแม่น้ำอะค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์สูงข้าวเจ้าหอมนิลต้องการความอุดมสมบูรณ์สูงค่ะ แต่ในขณะเดียวกันในในภาคอีสานนะคะมันจะปลูกไม่ค่อยได้เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ต่ำค่ะ
อืม นี่คือเราต้องแก้ปัญหาและต้องคิด แล้วทีนี้ขั้นตอนของการทำที่การลงมือทำที่จะทำให้ผลงานนี้มันออกมาอย่างที่เราต้องการขั้นตอนทำไงบ้างเอ่ยให้น้องหญิงตอบเนาะอ่าน้องหญิง
ค่ะเราก็ในการปักดำนะคะ เราก็จะปักดำทีละหนึ่งต้นค่ะ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะมีการใส่ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยที่เราใช้จะเป็นปุ๋ยที่แตกต่างกันค่ะเก้าชนิด แล้วก็จะมีแปลงเป็นชุดควบคุมอีกหนึ่งแปลงค่ะ แล้วก็การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยทั้งหมดสองครั้งค่ะ ครั้งแรกเราจะใส่หลังปักดำเจ็ดวัน แล้วก็ใส่ในสัปดาห์ที่เจ็ดหรือช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องค่ะ
มีค่าตั้งท้องด้วย <laughs> โอเค
ค่ะ
แล้วผลผลเรียกว่าผลงานผลทดลองของเราที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะน้องให้น้องกระถินตอบเป็นยังไงบ้าง
ผลการทดลองจากการทดลองทั้งหมด สิบ แปลงนะคะ ผลการทดลองก็ออกมาว่า การใช้ปุ๋ย บี จี เอ จากทางจีนค่ะ ได้ผลผลิตมากที่สุดค่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์มานัวค่ะ กับผสมกับแฮปซ่าค่ะ ที่ว่าได้ปริมาณสูงสุดค่ะ แล้วปริมาณรองรองจากปุ๋ย บี จี เอ จากทางจีนนะคะ ได้จำนวนเมล็ดทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพัน
หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เมล็ดต่อกอค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ เราจะต้องการที่จะเพิ่มผลผลิตให้เป็น สาม เท่าค่ะ จากค่าเฉลี่ยปกติจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เราต้องการที่จะเพิ่มให้ได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
โอ้โหปรบมือให้หน่อย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยทำให้น้องเขาได้รับรางวัลเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีการประกวดต่อๆไปนะคะ อาจารย์ขาภูมิใจไหมคะ
ก็ก็ภูมิใจกับเขานะครับว่าเป็นการส่งประกวดครั้งแรกของเขา
ครั้งแรกด้วย
ครับ
โอ้โห แล้วก็ได้รับรางวัลเลย
แล้วเขาก็ทำได้อย่างที่คิดครับ
เยี่ยมมากๆเลย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ชนะในวันนี้ถ้าเกิดว่าขาดอาจารย์ดีๆที่ยืนอยู่ให้กำลังใจน้องๆด้วย
ขอบคุณครับ อ๋อ อาจจะมีส่วนบ้างนิดหน่อยครับ
นะคะ ที่ส่วนช่วยยังไงเนี่ยเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยถือได้ว่าเป็นว่าที่นักวิทยาศาสตร์ในอนาคตนะคะ <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าโบได้พาคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ทั้งสนุกแล้วก็มีความรู้อีกมากมายเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะได้รับความสนุกแล้วก็ได้รับทั้งความรู้ไปด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าการที่เราเนี่ยนะคะ อยู่ในโลกใบนี้นะคะ แล้วก็สัมผัสกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าสัมผัสกับวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเลยก็ว่าได้ทำให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็อยู่รอบๆตัวเรายังไงเนี่ยนะคะก็ขอให้ความคิดนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าประกายความคิดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะเป็นประกายความคิดที่จะช่วยสร้างสรรค์ให้กับคนแล้วก็โลกใบนี้นะคะก้าวหน้ากว้างไกลแล้วก็น่าอยู่ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เวลาของโบโชโกหมดลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะโบโชโกจะพาคุณผู้ชมไป go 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 ที่ไหนนะคะ ก็ต้อง ไปพร้อมกันกับเรากับโบโชโกค่ะ สัปดาห์นี้ลาพร้อมกับว่าที่นักวิทยาศาสตร์กันแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ